สวัสดีค่ะพี่น้อง เฮ้ย เลิกงานแล้วเราก็มาหากินสุกี้ตี๋น้อย หมอลำกับสุกี้ตี๋น้อยนี่ เป็นอหย่างที่คู่กันแฮง เพราะว่ามันเปิดเดึก คันร้านอื่นเขาก็ปิดหมด มาแบบบ่ได้นัดหมายกันเด้แต่ว่าหมอลำอังอยู่นี่อยู่สาขารังสิตนี่ สองอ้ายนี่ก็นุกนาน เพราะว่าสาวนักศึกษาเยอะซะเหลือเกิน มีแต่ขาวๆเหลือมใส่วะ วัด วัด เบิ่งสายตาไอ้พี่โลดบ่ได้สนใจผู้สาวเพิ่นนั่งโต๊ะไกลกันนั่นแหม เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิถือบักฟ้า <laughs> นั่น <laughs> มีการเลตาไปมองอีก ย้านเขาเห็นซั้นแหล้ว แต่ว่าสาวตัวนั้นก็ขาวอีหลีแล้ววะพี่น้อง เฮ้ย ปวด มารถคนละคันเด้นี่ ก็เลยได้นั่งคนละโต๊ะเพราะว่ามากันคนละที่ ว่าผู้สาวเพิ่น ยังไม่รู้เมื่อ ยังบ่รู้เมื่อคิง <laughs> ยังอีก ยังบ่เห็นอีก <laughs> อุ๊ย เห็นแล้ว <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพื่อน เขาอันนี้ก็เห็นแล้วคือกัน แต่ยังบ่เซา เดสาวเซ้ย ได้หลายและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น หนูมีพากันสั่งเนี่ยหลายโพดบัดนี้ กินบ่หมดโอ้ย ยากฮอดโต๊ะหมู่ข่อยบัดนี้ จังไดจังว่า พี่จ๋ากินช่วยหน่อยพะนะวะ <laughs> คนละนายหลาย พวดถือมาสองจานบักไง บาจ้าข่อยบอกเล่าว่า ของข่อยกินบ่เบิดของข่อยจานน้อยๆนึงเด้พี่น้อง จานน้อยๆสองตอนสามตอนนี่แหละว่ากินซอยเนี่ยบอกว่ากิน บัดผู้สาวถือมาสองจานบักไงบอกว่าเอามาเลยเดี๋ยวพี่กินช่วยพะนะ จังสี่แหละเนาะ แนวว่าผู้สาว ปวด นุกนาน ปวด เออเอาป้อนเออเออ โอ้ยเอาซีนบีบป้อนกันแล้วอันนี้ น่ายหลาย เอา กินให้มันเบิดเด้อพี่ สู้สู้เพื่อเขา ปวดแล้ว เบิ่งนี่ของข่อยจานน้อยๆนี่เราบ่กินซอย บัดของผู้สาวจานบักไงกินซอย เธอก็รับชะตากรรมไป <laughs> ค่ะแซ่บเริ่มใส่วะกูอีละกูนี่ละกูนี่ละ